สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมาตรวจดวงในเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะเอ่อมองว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะคะคือดาวศุกร์เขาโคจรเดินแปลกๆนะคะคือได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพลาภะในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมแต่ว่าจะลอยอยู่ในภพลาภะแบบนี้นะคะยาวไปอีกหลายเดือน แสดงว่าต่อจากนี้ไปอีกหลายเดือนเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราอะอยากจะพยายาม สร้างความสำเร็จให้กันกับตัวเอง จริงๆภพลาภะมันเป็นภพที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวเราโคจรเป็นมหาอุดเป็นจุดสูงที่สุด คือเราแบบมี power มากสุดนะคะ เราแบบโดดเด่นที่สุด เราอยากจะสำเร็จที่สุด เราอยากจะสร้างตัวตนมากที่สุดนะคะ แต่มันเดินผิดปกติไงคะ กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังอยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ เอ่อ ไม่ ไม่เป็นไปตามแผนอย่างนี้แล้วกันนะคะ สมมุติว่าคุณน่ะนะคะ วางแผนเอาไว้หมดเลยนะคะ ว่าทิศทางการทำงานนะคะ เรื่องของการวางแผนรายได้รายรับรายจ่ายการเงิน การ อ่า ดูแลลูกค้า การดูแลบริวาร การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดาวศุกร์เขาจะโคจรร่วมกันกับดาวราหูก่อนนะ ดาวพุธเนี่ยมาทีหลังนะคะ หกแปดเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบทางโลกหมดเลยอะนะคะ ดาวศุกร์ความอยากความปรารถนาใช่ไหมคะ อยากอะไรบ้างอะ อยากสวย อยากรวย อยากเก่ง อยากดี อยากมีอำนาจวาสนา อยากโดดเด่น อยากนู่นอยากนี่นะคะ อันนี้คือความปรารถนาของคุณอะ มันแรงกล้ามาก แต่ละคนอาจจะมีความอยากไม่เหมือนกันนะคะ ตามช่วงชีวิต ตามช่วงบริบทของคุณน่ะ เอาเป็นว่า คุณน่ะอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ แต่บางคนอาจจะอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องความรัก บางคนเรื่องการงาน บางคนเรื่องการเงิน ไม่เหมือนกันนะคะ แต่คุณอยากจริงๆ ที่อยากจะสำเร็จมากๆ แล้วคุณก็พยายามแบบวางแผน ดาวศุกร์คือดาวของแบบ อ่า พวกธนาคารการเงินความสวยงามอะ คนนี้ คนกลุ่มนี้ต้องแบบเป็นคนที่วางแผนเก่ง มาเจอกันกับดาวราหูนะคะ ความโลภ เมื่อกี้ความอยากความโลภนะ ราหู ความโลภมัวเมาลุ่มหลงนะคะ สิ่งที่คุณกำลังแบบลงมือทำอะไรในช่วงเนี้ย คุณจะมี passion กับมันมากนะ เพราะราหูมาจากเจ้าเรือนการงานนะคะ การงานก็อาจจะเป็นงานที่คุณทำจริงๆก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นกิจกรรม หรืออะไรบางอย่างที่คุณมีแบบ passion ช่วงนี้มากอะ คุณก็จะพยายามแบบหมกมุ่น วางแผน พลิกแพลง เปลี่ยนแปลงนะคะ แบบพยายามทำให้แบบออกมาดีที่สุด เพื่อให้ตัวคุณเองอะประสบความสำเร็จ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะก็มากุมลัคนานะคะ อันนี้มัน มันเป็นแบบเกษตรสลับเรือนอะ เราใช้แบบทั้งความรู้นะ ลาภะเนี่ยเป็นดาวพฤหัสนะ ตัวคุณเป็นดาวพฤหัสอยู่เห็นไหมคะ พฤหัสกับมฤตยูเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นแบบ ความรู้แบบเชิงลึกอะ ถ้าคุณอยาก สมมติคุณอยากจะได้อะไรมาบางอย่าง คุณก็จะวางแผนมันอย่างดี คุณก็จะหมกมุ่นทำมันจนสำเร็จ คุณก็จะใช้ทั้งความรู้แบบ ซึ่งมันเป็นความรู้แบบเชิงลึกอะนะคะ อาจจะไปเรียนเพิ่ม อาจจะไปปรึกษาคนที่มีแบบ เอ่อ คุณวุฒิ วัยวุฒิ คนที่มีข้อมูล คนที่ฉลาดปราดเปรื่องนะคะ เข้ามาแบบว่าให้เป็นที่ปรึกษาเรา หรือไปดูแบบ เอ่อ หนังสือหรือซอสตามแบบ เอ่อ ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนพยายามทำทุกอย่างอะ ในสิ่งที่เรามี passion สิ่งเนี้ย หรือคุณอาจจะได้รับแบบยกย่องให้เป็นแบบที่ปรึกษาก็ได้นะ เพราะเหมือนตัวเราอะค่ะ ดาวพฤหัสมฤตยูอะ คือคนที่มีความรู้เยอะใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังรู้อะไรบางอย่างมากๆก็ได้อะ จนแบบคนยอมรับไง ในความรู้ของเรา แล้วคนก็จะยกย่องเราอะ ขึ้นไปเป็นดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดในภพลาภะที่แบบว่าคุณเป็นคนเก่งมาก คุณสามารถวางแผน คุณสามารถแบบให้ความรู้ แล้วก็ให้ประสบการณ์ อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คนอื่นน่ะเขาประสบความสำเร็จ เพราะความรู้ความสามารถของคุณ แล้วคุณก็แบบหมกมุ่นลุ่มหลงในเรื่องนี้ ทำมันอย่างเต็มที่ เพื่อให้เราได้รับการยอมรับ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน ทีเนี้ยคุณก็จะหมกมุ่นลุ่มหลงอะไรของคุณเนี่ยนะคะ ในเรื่องหรือในสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำอย่างเงี้ย ไปสักพักหนึ่งเลยนะ เพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณจะอยู่ในภพลาภะแบบเนี้ย ไปแบบอุ๊ยนานเลยอะ ถึงหนึ่งมิถุนา โอ้ ถึงเกือบกลางปีเลยนะ ถึงหนึ่งมิถุนานะคะ โดยจุดเริ่มอะ มันเริ่มมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วนะคะ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ ทีนี้พอดาวมันเดินโคจรผิดปกติแบบเนี้ยนะคะ ความอยากของเราอะนะคะ ที่จะทำสิ่งเนี้ย แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแหละนะคะ เพราะมันอยู่ในภพดีไงนะคะ แต่พอมันเดินผิดปกติ มันก็อาจจะมีสิ่งที่ต้องระวังก็คือมันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ เช่น บางอย่างที่เราคิดว่าเราวางแผนไว้ดีแล้วนะคะ เรามีประสบการณ์มากแล้ว เรามีความรู้มากแล้วนะ สิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่ได้นำเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงก็ได้นะคะ เพราะมันเดินผิดปกติ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดิน ศุกร์มันจะเดินไปข้างหน้า แล้วมันก็จะมาเดินถอยหลังอีก แปลว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราคิดว่ามันใช่ ที่เราวางแผนมา ที่เรามีความรู้อะ มันเหมือนมันจะต้องแบบเดินถอยหลัง แปลว่าไม่ถูกละ ไม่ใช่ละ ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ อ่ะ อันนี้ก็เอาเป็นว่าคุณก็อาจจะต้องทำใจไว้ละกันนะ ว่าไอ้ที่เราคิดว่าเราเลิศสุดเนี่ยนะคะ เราเก่งสุดแล้วนะคะ เราเป็นที่ปรึกษาเลิศชั้นเลิศเลย มีความรู้มาก มันอาจจะมีโอกาสทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงยกเลิก แก้ไขปรับปรุงได้ในภายหลัง ทีนี้เรื่องงานในเดือนนี้มองว่าโดดเด่นนะคะ เพราะว่าดาวที่ไปลอยอยู่ในภพการงานเนี่ยนะคะ เป็นดาวที่ดีหมดเลย สำหรับเดือนนี้นะ อย่างช่วงแรกนะคะ เจ็ดสี่มาก่อนนะคะ เจ็ดสี่มาแล้วก็ค่อยดาวอาทิตย์เนี่ยค่อยมาตอนช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ เลยมองว่าแบบตั้งแต่ต้นเดือนละมันเด่น แล้วพอกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะ มันก็จะยิ่งแบบมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ในเรื่องงานที่คุณทำ ไม่ว่าจะงานราษฎร์งานหลวงกิจกรรมอะไรต่างๆที่คุณทำเนี่ยนะคะ มักจะ อ่า ประสบความสำเร็จ การตกลง การพูดคุย การติดต่อ การแบบแบ่งผลประโยชน์นะคะ การแบบ เอ่อ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ จากผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะคะ มักจะคุยกันได้ด้วยดี ตกลงกันได้ด้วยดี เอื้อผลประโยชน์กันได้ด้วยดีนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยภพ ดาวเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนภพสุภะนะคะ ถ้าเกิดคุณกังวลกับผู้ใหญ่ของคุณ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่ของคุณอาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่แบงก์ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ตอนแรกอาจจะรู้สึกกังวลว่า เอ้ย เขาจะแบบ support เราไหมนะ เรื่องแบบการเงิน เรื่องของโอกาส อ่า เรื่องของแบบทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองว่านะคะ ตั้งแต่ดาวพุธย้ายนะ พุธย้ายวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่จะเริ่มให้โอกาสสนับสนุน ในสิ่งที่คุณจะไปพูด จะไปบอก จะไปขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การเริ่มต้นทำอะไร อ่า ใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นบางทีอาจจะขอ อ่า คุณพ่อคุณแม่ ขอบ้านใหม่ รถใหม่ ขอแบงค์นะคะ หรือขอเจ้านาย อ่า ทำงานโปรเจกต์ชิ้นใหม่นะคะ ขอเพิ่มเงินเดือน ขอเพิ่มกลุ่มลูกค้า อะไรหน่อยได้ไหมนะคะ คือ เจ็ด กับ สี่ เนี่ย มันมาจากนะคะ เงินนะ ดาวพุธเนี่ยแทนการเงินนะ กับภพปุตตะ เหมือนเจ้านายของคุณ ผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย คุณต้องหาให้ได้ว่าสุภะของคุณคือใครนะคะ สุภะเนี่ย คนที่แบบมีศักยภาพเหนือกันกว่าคุณน่ะ คนเนี้ยจะมาช่วยเอื้อนะ ในเรื่องการได้เงินนะ การแบบโอกาสในการทำอะไรใหม่ๆของคุณ ไปคุยไปติดต่อไปบอกไปขอไปถามเขา แต่ต้องแลกเปลี่ยนนะ บางทีไม่ใช่แบบไปขอเขาเฉยๆอะ อย่าง เจ็ดสี่ มันไม่ใช่ดาวคู่มิตรเนี่ย มันเป็นดาวคู่สมพล แปลว่า เออ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อให้อันนี้มานะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ให้กับคุณพ่อ อ่ะ ถ้าแบงค์ให้อันนี้มานะ เราจะให้อะไรกันกับแบงค์ ถ้านายให้แบบนี้มานะ ให้กลุ่มลูกค้ารายใหม่มา เดี๋ยวเราจะเพิ่มยอดอะไรยังไง มันเหมือนเป็นการแบบต้องตกลงพูดคุยว่า เอ้ย เขาได้อะไร เราได้อะไร เมื่อพูดคุยกันแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์จะมาละ อาทิตย์จะมาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เหมือนตอนแรกต้องคุยกันก่อน คุยกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็เริ่มแบบปฏิบัติการนะคะ อาทิตย์เนี่ยเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ด้วยนะ อาทิตย์คือการทำ ทำแบบภารกิจของคุณนะ คุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรอะ ที่คุณได้เคยบอก ได้เคยแจ้ง ได้เคย เอ่อ เอื้อนเอ่ยวาจาเอาไว้เนี่ยนะคะ คุณจะต้องทำมันด้วย คือมีแสงสว่างในการทำงานไง คุณจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของคุณ สิ่งที่คุณได้เคยพูดเอาไว้ ที่คุณได้เคยบอกเอาไว้ คุณต้องต่อยอดมันให้ได้นะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้สำเร็จ และมองว่าจะสำเร็จด้วยนะ โอ้โฮ คือดาวดีๆทั้งนั้นเลยอะ ที่รออยู่ในภพการงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ดาวจะเริ่มย้ายเนี่ย ก็คือดาวพุธเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในภพลาภะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จริงๆภพลาภะก็เป็นภพที่ดี แต่ว่าดาวพุธเริ่มเดินผิดปกติ อันนี้อาจจะมีเงื่อนไขนะคะ เลยเหมือนกับว่าไม่รู้แหละ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะแบบเริ่มทำอะไรบางอย่างอะนะคะ คุณควรจะรีบ พูด คุย ติดต่อ บอกเงื่อนไข ทำ ลงมือทำ แสดงผลงาน แสดงความเป็นตัวตน ทำให้มันแบบมีจุดเด่น หาพวกพ้อง เริ่มลงมือทำให้มันสำเร็จนะคะ ทิศทางที่ดีในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ และควรจะทำให้แล้วเสร็จเนี่ยนะคะ ก่อนดาวพุธเดินผิดปกติแล้วกันนะคะ เพราะว่าดาวพุธมันเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินไง เงินเดินผิดปกติ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แปลว่าถ้าเกิดหลัง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ บางทีเราอาจจะคาดการณ์ลำบาก จากร้อยเหลือแปดสิบนะ จากห้าสิบกลายเป็นร้อย จากร้อยอาจจะเป็นสามสิบ คือมัน มันผิดปกติ มันคาดการณ์ลำบาก เอาตอนที่คาดการณ์ได้ ตอนที่คาดการณ์ได้เนี่ยนะคะ ก็คือ ห้า กุมภาพันธ์เนี่ย ดาวการเงินโคจรเข้าสู่ภพการงานนะคะ อ่า แล้วนะคะ ก็จะโคจรเดินดีร่วมกับดวงดาวหลายดวง ช่วงนี้เด่นเลยนะคะ ทีนี้ ดาวอังคารน่ะลอยมาอยู่ในภพการเงิน อันนี้มีคนให้เงินนะ คนให้เงินเนี่ย มาจากภพปัตตนิกับวินาศ หุ้นส่วน คู่ครอง คู่ค้านะคะ เงินที่ได้จากความเสียหาย เงินที่ได้จากต่างประเทศ เงินที่ได้จากออนไลน์ อันนี้เด่น อันนี้คือดาวอังคารนะ แปลว่าคุณมีไหม คนรักเงินประกันของคนรัก คู่ค้าต่างประเทศมีไหม คนสนิทที่แบบว่าตอนนี้กำลังมีปัญหานะคะ คนกลุ่มนี้เป็นแหล่งรายได้ของคุณนะ แต่ดาวอังคารน่ะเขาเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้น รายได้จากคนกลุ่มนี้มันก็อาจจะมาแบบเป็น งวดๆอ่ะ ผ่อนเอา นะคะ ให้เป็นครั้งคราวบางทีแบบว่าไปกระทุ้งก็ได้มา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันอาจจะเป็นแบบก้อนเล็กๆนะคะ แต่ ถี่หรือบ่อยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปกระทุ้งมาอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างภพวินาศอะเป็นเรื่องของการเดินทางใช่ไหม ได้เงินมาจากการเดินทางอะ บางทีคุณแบบไปออกบูธตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ไปตลาดนั้นไปตลาดนี้เคลื่อนย้ายไปตรงนั้นตรงนี้ก็ได้มาแบบว่า อ่า อาทิตย์หนึ่งไปสามตลาดก็ได้มาแบบเป็นแบบก้อนย่อยๆสามก้อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะหาเงินคุณต้องลองหานะจากดาวอังคารคือทักษะฝีมือฟรีแลนซ์ การเดินทางเคลื่อนไหวไปตามจุดต่างๆ เงินที่ได้มาจากเรื่องของความชำนาญนะ เงินที่ได้มาจากเรื่องของการเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ตลาดนู้นตลาดนี้อย่างนี้เป็นต้น และเนื่องจากว่าดาวอังคารดวงนี้เขาเดินถอยหลังนะ แสดงว่าไอ้คนที่จะมาให้เงินของคุณเนี่ยนะคะ สมมุติว่าคุณเคยขายของอยู่ตลาดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลิกขายไป คือมันเดินถอยหลังไง เลยมันเหมือนว่าตลาดเดิมอะ ตลาดเก่าๆอะนะคะ คุณเคยไปออกบูธตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย เขาไม่ได้จัดงานละนะคะ แต่แบบตอนนี้กลับมาจัดงานอีกรอบนึง เอ้ย ไปเลยตลาดนั้นนะคะ เลยเหมือนกับว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่คุณได้เดินทาง ไปในสถานที่ในอดีตที่เคยทำเงินให้กันกับคุณน่ะ หรือไปหาแบบ คนใกล้ชิดคนสนิทปัตตานีคนที่เคยสนิทกันกับเราอะนะคะ ในอดีตเนี่ยบางทีไม่มีตังค์ไปขอยืมเงินเขานะคะ เอ่อ เพื่อนสนิทปัจจุบันไม่ให้ แต่อาจจะกลายเป็นแบบ คนรักในอดีตหรือเปล่า คู่ค้าในอดีตหรือเปล่า เกิดอาจจะมาให้งานในช่วงนี้อะ แบบคนสนิทในอดีตอะ ที่เมื่อก่อนแบบ เออ สนิทกันมากแล้วอาจจะแบบผิดใจกัน หรือว่า เออ ไม่ได้แบบ เอ่อ ทำงานสายเดียวกันแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในการแบบเข้าไปติดต่อคู่ค้าคนนั้นสิ คนสนิทคนนั้นสิในอดีตอะ เขาจะมีส่วนให้เงินกับคุณนะ เป็นแบบ เป็นก้อนๆ แบบ อ่า ก้อนเล็กๆ แต่มาบ่อยๆ อะไรเงี้ย อาจจะแบบให้งานก็ได้ให้โอกาสคุณนะคะ ในการแบบ อ่า ได้งานอะไรบางอย่าง เพราะว่าดาวการเงินดาวพุธมันสัมพันธ์กับเรื่องของกรรมะการงาน เพราะว่า เฮ้ย เขามีโอกาสให้งานให้เงิน แต่ให้เป็นแบบครั้งคราวเป็นก้อนๆนะคะ คนรักเก่า เออ เลิกกันไปแล้ว ช่วงนี้อาจจะมาแบบให้คุณก็ได้นะ เออ เดี๋ยวฉันมีงานนี่ เดี๋ยวเธอมาทำงานนี้ละกัน หรือว่า เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ให้ไปนะคะ คนเคยสนิทช่วงนี้ฉันมีตังค์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองไปขอกลุ่มนี้ดูนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่มีดาวอะไรลอยอยู่ในภพปัตตนิเลยนะ แต่ภพปัตตนิมาให้คุณในเรื่องของการเงิน เลยกลายเป็นว่าจุดเด่นของเรื่องของความรักคือ เขาอ่ะจะเป็นคนที่ ให้โอกาสทางการเงินการงานกับเราในเดือนนี้นะคะ เป็น เอ่อ หนูตักตกถังข้าวสารก็ได้นะคะ เออ เอา เอาเป็นว่าคนรักช่วงนี้ดีนะ ให้เรื่องเงิน อ่ะ มองว่า overall งานเงินความรักก็โดดเด่นนะสำหรับคนพฤษภในเดือนนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ